เดี๋ยวหมากัดนะมด สวัสดีทุกคน โอ๊ยผมเราเหมาะกับการ <laughs> ทุกคน ปาดไก่บักโจน ไม่ปลุกให้ลุกแต่เช้า ลุกกะลุกเด้อ ลุกกะลุกเด้อ ชอบผมแม่มดจะอยากหัวเด้อ เดี๋ยวเราจะไป โอ๊ย เราจะไปไล่กันนะคะดูทรงผมดิฉัน โอเค เดี๋ยวจะไปดู ผลผลิต การทำให้มันแต่งตัวต้องให้มันคือๆได้นี่
เนื่องจากวันนี้แดดร่มลมตกค่ะ เราไปไร่มันกันสักหน่อยนะคะ ครึมๆอากาศดีนะคะ แต่งตัวแบบนี้น่ารักไหมทุกคน และเมื่อไปถึงนะคะ นี่เขาตัดกันเกือบจะหมดแล้วนะมาช้านะอ่ะไปเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะตัดต้นมันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ดูผลผลิตนะคะ ในวันถัดไปเนาะ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปหาพี่ๆที่ทำงานกันนะคะ มันก็ค่อนข้างจะลึกมากเหมือนกัน เป็นไงพี่
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยไหม
สุดยอดเลย
โอ้ย โอ้ย ทางนี้ไหม ขาแบบนี้ จังยังไง นี่เราเอาอุปกรณ์มาด้วยนะ คือเราจะมาร้องเพลง
เรา test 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 test
ไป อุ้ย นี่ก็คือวิธีการนะคะพี่เพิ่นก็สิเอา แนวตัดมาเฮ็ดจั่งซี้อะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่มดเฮ็ด โอ้ยสิแล้วเหรอบ่พี่มดเราจะได้พี่มด
เป็นงงๆอ่ะ
เป็นงง
เป็นงง
ก็ตัดสองทีไง บอกได้เด้วันนี้ เออ
เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงให้ฟังแล้วกันนะคะ
ตัวเป็นว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได เอางานบางหน้าเป็นบ่ เรียวอย่างน้องบางใจ ถ้าบ่รู้ตอนเป็นอาย ก็ยานน้องอายนะเด้อ หยุดนอกใจเธอ อีกใจอย่าเผลอไป ต่อ